Alright, alright, alright.
นี่ไงนางยักษ์
ข้าวไข่มันนี้เต็มเลย
เพื่อนแม่
พระอภัยมณีเพียบ ล่องทะเลนะคะ วันนี้เรามาล่องทะเล
ว้า
ใกล้ๆรถส้มตำ ส้มตำก็ไม่มีอะไร ทะเล พี เอ็ม วาย
น่านั่งอยู่เนาะเนี่ยบรรยากาศ
อืม
เดี๋ยวไปดูปูก่อนแล้ววกกลับมานั่ง
แม่บอกว่าเอาใกล้ห้องน้ำ
เป็นเสือไม่ไม่เป็นหญ้าสีเขียวๆเนี่ยเออ
มีเรือสสินค้า
ไม่เห็นได้
ทะเลทะเลทะเล
รบด้วย
สีฟ้าเหรอ
ไหนปู
ตัวเนื้อแน่นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เอาเนื้อเท่าไหร่คะ
เอาแค่นี้ก็ได้เอาเข้านี้ก็ได้
นี่เรามาเที่ยวทะเลนะคะ
โอ้ มาแล้ว
นี่กินลูกอะไรกินลูกชิ้นเหรอ
<laughs> หิว
นี่กับข้าวของเรานี่น่ารักไหม
มีอะไรเปล่า
มีมีแซลมอนสุก
ปูตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ใหญ่เท่ามือพ่อเลย
แซลมอนละมาดีพ่อ นี่นะคะกับข้าวเราวันนี้เรามากินข้าวอยู่ทะเล มีปูนะคะ แล้วก็มีตำกล้วยที่พ่อสั่งมานะคะ ก็มีเอ่อกิมจิ ปูอัดสตอ
โอ้ เป็นเด็กเนี่ย
ก็อะไรเนี่ยอาชิ
หืม
แซลมอนนะคะ แล้วก็เนื้อวัวนะคะ มีคนกินอยู่นี่ <laughs> วันนี้เรามาเที่ยวทะเลพี่งุ่นไม่ได้กินกับเรา แล้วก็มีข้าวนะคะ โอเควันนี้มีทั้งอาหารญี่ปุ่น <laughs> มีสตอด้วยนะทุกคน
ผลไม้ด้วย
ผลไม้ด้วยนี่
เยอะมาก
มีแตง
นี่อะไร
นี่มีแอปเปิลนะคะ เออ นี่นี่มีแตง เอาแตงออกมา เออ นี่มีแตง นี่นะคะ เรามากินข้าวอยู่ทะเลนะคะ ดูกับข้าวเราเพียบเลย นี่เป็นเนื้อวัว
ลองกินมะเขือเทศโชว์หน่อย
อืม กินดิกินโชยอ่ะ มันมีสลัดด้วย
แล้ว
ตำมะเขือเทศ ตำกล้วย บอกไปแล้ว แซลมอน สตอปูอัด ข้าวโพด กิมจิ ปู ค่ะ
กินได้นี่อยากจะกินได้นี่
แซลมอน แซลมอนกินกับน้ำพริก อืมอร่อย ค่ะ กับสตอด้วย นี่นะคะกับข้าวของเรา ชึบ คนกิน คนนั่งเฝ้ากับข้าวใช่ไหม อิ่มแล้วอ่ะทุกคน หมดข้าวหมดไปสองถ้วย อันนี้มีสลัดนะคะ สลัดมะเขือ ว่าจะมากิน แล้วก็กิมจิ นี่ ข้าวโพดนึ่งสตอปูอัด อันนี้คือน้ำจิ้มปูนะคะ อร่อย แล้วก็มี แซลมอน ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็เนื้อวัวหั่นเต๋า แล้วก็ มีแตง
ไฮไลท์ขาดไม่ได้เลย
กับ
เนื้อปู
ไอแอปเปิ้ลแล้วก็ปูนะคะ
น่อง
พ่ออยากกินปู
ปูใหญ่ๆปูใหญ่ๆเลย
คนเนี้ยอยากกินปู
แต่กินมากๆด้วย
อืม นี่ก็คือข้าวของเรานะคะ เนี่ยเอาแอปเปิ้ลเต็มกล่องเลย มีถ้วย
ได้เพื่อนแล้ว
โอเคนะคะ
อาชีได้เพื่อนแล้ว
<laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว นี่ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแมลงวันมันเข้านะคะ ที่เราใส่กล่องมาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม มีประโยชน์มาก นี่ปลาแซลมอน นึ่งนะคะ นึ่งแล้วเรียบร้อย เป็นหนังของมันที่เราลอกออกจากตรงนี้นะคะ เอาหั่นเอาแต่เนื้อแล้วก็หนังมันมานึ่งเนาะ ตำกล้วยพ่อ
ก็อยากกินนี่
<laughs>
กามปู
โอเคนะคะ ปูอัดเอามาเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยในถุงด้วย นี่เห็นไหมเรา เรานั่งอยู่ข้างหน้าเราเป็นทะเลนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหมไม่มีแดดเลยอากาศน่านั่งมากไม่ร้อนลมเย็นสบาย มากๆเลยวันนี้นะคะ
มาถูกวัน
ไม่แน่อาจจะฝนตก เนาะ
มาถูกวันไง
ไม่แน่อาจจะฝนตกนะเนี่ย
ตกเหรออากาศยังโปร่งอยู่เลย
เออแต่ท้องฟ้าไม่ไม่ครึ้มนะปลอดโปร่งโล่งสบาย นะคะอาชีก็ไปเล่นน้ำแล้วเรียบร้อยนู่นอยู่ตรงนู่นนู่นนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะเล่นน้ำเราก็นั่งมองลูกเล่นน้ำไปกินไปนะคะ
เพื่อนได้เพื่อน ไม่ต้องห่วงหรอก
ปล่อยมันกันนะ
แซลมอนอร่อย อยากครับ
เอ๊ะ
กระปุกไก่ใหญ่แม่คิวไปไหนแล้วเมื่อกี้
เอายายคิวอ่ะอยู่โน่นไป
นะครับแม่อยากกินน้ำด้วยครับ
เอาขวดน้ำผัก มันจะปิว เก็บไว้ที่เก็บ เขามีขาดเลย ขายหน้าสารบะ ไม่ต้องกินเสีย เขาขาดอะไรรู้ไหมเนี่ยขาดแว่น ดูเรื่อง
มาค่ะทุกคนกินข้าวทะเลนะคะ เราถ่ายทะเลให้ดูหรือยังเนี่ยยังเหรอ เรา
ด้านด้านนี้เป็นถนน ด้านหลังเป็นทะเล
ข้างหน้าเราเป็นทะเลนะคะทุกคน
เอาเหรอ ข้างหน้า
เนี่ยเรานั่งมองทะเลอยู่
กิน ปู อยากกินปูมากอยากกินเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ยก็เลยมา กินปูที่ ระยองในเมืองระยอง ปูใหญ่มาก ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย
อร่อยอ่ะ หางปลาแซลมอนอร่อย
ปูสดด้วยมั้ง เป็นๆเลยปูเป็น
ขอตดได้ไหม <laughs>
ลมมันแรงอยู่แล้วแม่
มีสตอด้วยนะคะ ข้าวหมดไปสองถ้วยแล้วเนี่ย
เพราะมันอร่อย
แล้วปูอ่ะเมื่อไหร่จะได้กินปูอิ่มก่อน
เอาก็นึกเห็นกินอย่างอื่นอยู่ เห็นกินอย่างอื่น มีของกินเยอะไงก็เลยไม่ได้แกะให้ นะต้องแกะให้ด้วย
ก็ต้องแกะให้
ให้ป้อนด้วยไหม ให้ป้อนด้วยไหม
ไม่ต้อง
ตรงน่องด้วยนะตรงตรงปูตรงน่องด้วย เนื้ออย่างเดียวเลยตรงเนี้ย
อ่ะ อย่ารีวิวเยอะ
เนื้อปูใหญ่ๆ
เขาบอกว่าพ่อดำไม่เห็นออกกล้องเลยเนี่ยออกแล้วเนี่ย
เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง
เอาผิดหรือเปล่ากล้องอยู่ไกลมาก
ขี้อาย บอกตรงๆว่าขี้อายด้วย
เอาน้ำหนูอยู่บนรถ
น้ำอะไร
น้ำที่หนูซื้อมา
ไม่ได้เอา
แจงไปวางไว้ไหนแล้วก็ลืมแล้ว
เอ๊ะอะไร นั่นแหละ
ขอยืมรองเท้าด้วย ตัวที่อยู่บนซาเล้งก็ขับเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางถนน ชาเขียวเอ้ย ชาแอปเปิ้ล
นี่ไงน้ำจิ้มอร่อย กินกับอันนี้
จัดการ
หั่นเองสิ
พอจะดูน้อง
อะไรกับกูนี่ เนื้อวากิว
ต้องค่ะ
ก็ไปซื้อเขาเลยตั้งแต่ที่ต่อคิวอ่ะ
ก็สองร้อยห้าสิบแต่ได้น้อยกว่านี้อีก
อืม ที่ไปซื้ออยู่หน้าไอ้ เซ็นทรัลน่ะ
เหมือนกันเดทเลย
ที่เอาไฟลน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 
นี่ว่าอย่างไร เปรี้ยว
ฮะ อะไรเปรี้ยว
เขย่าแป๊บนึง ไม่ต้องรีบนั่งก่อนก็ได้เนี่ยพอแกะปูให้กินชิ้นหนึ่ง
หนาวไหมน้ำทะเลหนาวไหม กี่เดือนแล้วเนี่ยเราเพิ่งจะได้มาเที่ยวทะเลเนี่ยพ่อ
ไม่รู้
ฮะ
เป็นปีแล้วมั้ง
เราเพิ่งจะมาทะเลกันนะเราอยู่ เราอยู่ใกล้ทะเลแต่ เราไม่ค่อยได้มาเที่ยวทะเลนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวแต่เราก็ไม่ได้เล่นน้ำนะ
แต่ก่อนอ่ะเล่นประจำ
แต่ก่อนอ่ะมาใหม่ๆเล่นจนดำ <laughs> จนเขียว <laughs> แมงกะพรุนก็ไม่กลัว <laughs> เนาะ แมงกะพรุนลอยอยู่ในน้ำก็ไม่กลัว
แต่จะเลิกเล่นนะมันก็คัน
<laughs>
มันก็จะคันหน่อย
นี่ทะเลทะเลทะเลนี่ นี่นะคะ ตรงที่เรามานั่ง หาด พี เอ็ม วาย นี่พ่อนั่งกินข้าวตรงนู้น มาแล้ว มาแล้วเย้ มาขึ้นยักษ์ขึ้นยักษ์มา ว้าว <laughs> โอ้ขึ้นยักษ์มา เอ้ย โอ้ยมันใกล้ถึงแม่ คลื่นกำลังแรง นี่นะคะบรรยากาศ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน
เล่นด้วยค่ะตรงนี้ เป็นแค่ยาก
เป็นยังไงอากาศทะเล
ที่จะ
นี่ คลื่นมา คลื่นมาแล้วไม่ค่อยแรงแล้วคลื่น มาดูเด็กเล่นน้ำมาคอยเฝ้า ใกล้จะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้กี่โมงแล้วไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ เมื่อวานเราไปวิ่งมาวันนี้เราก็มาเที่ยวอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้วันจันทร์นะทุกคน เป็นวันหยุดวันสุดท้ายเนาะ พรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้วนะคะ เราก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวทะเลกัน นี่ นี่นะคะ เรากลับจากทะเลแล้วก็แม่ก็ดูอนุ <laughs> นี่นะคะ เรากลับจากทะเลเราแวะซื้อทุเรียนนะคะ
พอดีเลยอร่อย
หอม <laughs> โลละร้อยห้าสิบ นี่อร่อยนะทุกคน นี่ ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว ขอชิมดูก่อน หวาน หวานนะอันเนี้ย อร่อยเลยแหละ โอเค งั้นเราถือโอกาสปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนไปเที่ยวทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน ก็จบที่เพียงเท่านี้นะคะ ที่วันหยุดนะคะ ชดเชยวันสงกรานต์เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ เฟิร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ